ดึง ดึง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  เอาอะไรมากมาย ในความอนัตตา อือหือสายจูงใหม่ๆ เลอะดินพังหมดแล้ว สวัสดีครับแม่ราชนก ดูเหมือนกันแม่หน่อย พ่อเซนทอร์พูดพอดี พูดดีเพราะมากอ่ะ อืม ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยพี่แม่ อุ้ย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  มาตามยังวะ อ๋อพี่สมมาเอาของ มา อ่ะ ผมก็ อ้าว โอ้โหเก่งเว้ย พ่อชนะละ ฮะ อืม โอ้เปิดชนะเลยเว้ย ผมพูดไม่ค่อยเก่งครับ <laughs> ผมก็ แชร์กับสิ่งที่ว่าเอ่อ คนที่เขาพูดแล้วถูกใจก็จะเอามาแชร์มาลงให้นะครับ อันไหนที่มันตรงความรู้สึกอ่ะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ โอ้ย ไปยัง ดำไปเที่ยวยัง ฮะ พ่อจะลงไป meeting กับพี่เองอีกเนี่ย วันนี้อุตส่าห์รีบกลับมาเร็วเนี่ย กลับมาเร็วปลาก็ตายอีกว้าย ดี โอ้ย ไอ้ยา อ่ะเดี๋ยวดีดีคอย ไอ้วิว อ่ะ คอย อืม อันนี้จะ เอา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 โดนละโดนละ โดนละดำโดนละ ดำโดนกัดละเอาเอา เอา เอาเนี้ยบอดใส่จุ้งก่อน ไม่ ไม่แกล้งน้ำชานะ อืม เปล่า กงยังไม่ได้ลงจากรถเลยนะ <laughs> เตรียมเตรียมไปเตรียมของไปไม่ได้ลงจากรถเลยนะใช้แต่รถเก๋งไงวันนี้ <laughs> ต้องวนกลับมา ดำเป็นฮีทเปล่า ดำ เออแกล้งน้ำชาไม่ได้นะ อืม อืม ไม่สนใจแม่มึงเลยเหรอ ฮะ พร้อมไปงานเดอะมอลล์บางกะปิอะโอเค แม่พร้อมผมก็พร้อมมันแหละไม่ต้องห่วง <laughs> เราซื้อตะข่ายมาล้อมนี่ก็ได้มั้ง เนี่ยขึงตึงมานี่เลยอะ กั้นกั้นโซนนี้โซนเดียวอะ เนาะ เราจะได้ปล่อยมันได้ ไป ผมไปเล่นกับชักกี้หน่อยไป <laughs> ขี้อ้อนดำๆอ่ะอุ้ย สวัสดีครับ อาจารย์บาส อาจารย์บาสทำอะไรอยู่เนี่ย <coughs> ไอ้เป้า นะ โอ้ยกลับมาตั้งนานแล้วไอ้ทิศ กลับมาตั้งนานแล้ว เอา ดูเลยยังเตรียมอยู่บนรถอยู่เลยเนี่ย เอารถเก๋งไหม เอารถเก๋งไปทำงาน นั่งขี้อยู่ ไหนดูสิ สวัสดีครับพลอยพักด้วงไผ่ใช่ไหมครับ จากเก้ ต้องซื้อตะข่ายเล็กเว้ย ข่ายใหญ่ชักกี้มุดไปได้ ซื้อตะข่ายล้อมล้อมที่ดีกว่าบาส ได้ปล่อยหมาได้ สวัสดีครับแม่ ดารันดารันดารันใช่ไหมครับ สวัสดีครับ แหมมึงดุจริงๆนะชักเก้ สวัสดีครับแม่ทิพย์ใช่ไหม มา ชักเก้ หาพ่อดิ มาเร็วๆ ชุดล่างไปไหนเนี่ย เอ้ยอะไรวะ ไอวิวไอวิว อ่า อ่าอ่าอ่าโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เอาเก่าเก่า โอ้ย เป่าไวๆใหญ่ได้เป่าอ่ะ เป่าไวๆใหญ่แล้วปล่อยผมออกไป เย็นนี้ทำอะไรกินกันครับเนี่ย ปั๊บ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  มันเคี้ยวอ่ะ มันเคี้ยวดำอ่ะ อืมอืม ไอ้เป้า โวยวายทำไม สวัสดีครับแม่ดาวคนสวย อืม อ้วนขึ้นเหรอไม่อ้วนหรอกมันก็เท่าเดิมมาแล้ว ไม่ค่อยกินดำๆอ่ะ ปล่อยให้อดให้ตาย อืม ไอ้โทน โทนรื้อบ้านปงปังปงปัง อืม สวัสดีครับแม่วาสนา อะไรของเองไอ้โทน ฮะ เองจะไปรื้อบ้านเขาทำไม อืม เดี๋ยวเอา สับปะรดให้หมูหน่อย ไอ้ดำปล่อยได้ไม่ต้องไปห่วงมัน ตัวแสบอ่ะ อืม โอ้โอ้โอ้ยน่ากลัวจริงๆ โอ้ กลัวกลัวไม่เอ่ย กินสับปะรดไม่อ้วนสักทีนะ เล่นกันก่อนเล่นกันก่อน อืมจะหูจะหูจะหู อืม อะไรเองจะดิ้นทำไมนักหนาเนี่ย ฮะ อ้าว วาสนากินซะ ดำยังกินหญ้าอยู่เลย ชีวิตมีความสุข สนใจตะกร้อข้อปากอะทัก ทัก inbox มาได้เลยครับ เอ่อ หวังเอาไม่มีหวังดีเสมอครับ อ่า ทัก ทัก ทักแชทมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ วัดแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ผมครับ หกร้อยกว่าบาท รวมปลอกคอแล้วก็รวมใส่เลยครับ อ่า เห็นแล้วครับแม่ เห็นพอดีเลย น้ำ ไอ้กินอะไรนักหนา ฮะ ทักแชทมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทักกลับไป เดี๋ยวเผื่อผมลืมไม่ใช่หรอกผมไปขี้ลืม ว่าทำพรุ่งนี้ก็ไปส่งได้แล้วครับ ทำเสร็จพรุ่งนี้ก็ส่งได้เลย ปัดเงาให้เรียบร้อย หกร้อยกว่าบาท ไม่ได้อะเปา มันมันไม่ค่อยเหมือนเปาก็พอๆกับไอ้เปอร์อะวิ่งไปแล้วไปเลยอะ ไม่ค่อยกลับ เออ อันธพาลด้วยเปาอ่ะ ขนาดจับลงหม้อมันยังไม่ค่อยอยากจะลงเลยไม่หน่อย <laughs> ดีดีอ่ะ <laughs> มันดื้อเปาอ่ะ สวัสดีครับแม่ตุ๊กกี้ หมีเรืองแสง คนสวย อากาศมันยังร้อนนะเลยไม่อยากเอามันออกมาบ้าบอ ใจอยากจะมันขึ้นไปนอนห้องแอร์เหมือนเดิมเนี่ย ห่วงมันนะเอาจ่อพัดลมไว้ก่อน นะ สวัสดีครับแม่นางมารตัวน้อย สบายใจไง ฮะดำสบายใจไง โอ้โอ้สบายใจ สบายใจเลย นะ สบายใจเลยไง จับขังไว้กับชักกี้อะมึงอะ ทะเลาะกับน้ำชายแก <coughs> ตีก้นมันเลย ไปลากยางเลยเราอะ ฮะ ก็เลี้ยงมันก็หัดสอนมันบ้างนะครับ แล้วก็คอยสังเกตอาการมัน เพราะถ้าเราไม่สังเกตอาการหมานี่ มันอันตรายนะครับ มันดื้อก็ตีมันซะจบ <laughs> ตีมันจำอ่ะ ไม่ได้ตีแบบทรมานทรกรรมมันนะ แต่ถ้าทนเห็นความเจ็บปวดไม่ได้ก็ส่งไปโรงเรียนนะครับ รับสอนสุนัขอ่ะ <coughs> สวัสดีครับ สาวไพบุญมั่งมี ไปนอกว่าดำ ไปไป มาแล้ว ก็เลี้ยงหมาอย่าทำตามผมนะครับ คือ ทำตามได้ต้องเรียกกลับนะครับ